สวัสดีครับพี่น้องปอปลายสุขุมสุขคนเมื่อกี้ไปฉีดวัคซีนแล้วหิวเขานะครับ ไปซื้อ ไข่เจียวปูเจ๊ไฝพี่น้องเอ้ยนี่ครับแน่นมากเลย ไข่เจียว ปูเจ๊ไฝประตูผีเบิง แบบปูแบบเน้นๆ อืม เนื้อปูเน้นๆ อืม อืมอืม อืม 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 ต่อมาก็จะเป็นอืม ราดหน้าทะเลนะฮะ ชามนี้ห้าร้อยพี่น้อง ไข่เจียวปูพันหนึ่ง อืม อันนี้คือ ราดหน้าทะเล อือหือ หมึกนี่เป็นหมึก อืม อร่อย อืม อืม ไข่เจียว อือหือ อืม อืม ปูก็จะหอมนะฮะ ปูหวาน ปูสด อืม ซื้อมาลองเบิ่งซื่อ เพราะว่า ปกติรอคิวนาน อืม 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 เนื้อปูแบบล้วนๆ อืม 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 ราดหน้ากุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้จะเป็นราดหน้าทะเลนะฮะ อืม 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 อันนี้ signature แล้วเนี่ย ไข่เจียวปู อืม เนี่ย อืม ซ้ำนี่เหรอ